เจ้าอยู่ตรงนั้น เป็นจั่งใดสำบายดีบ่ ก็คิดฮอดละน้อ คิดฮอดคนอยู่ทางนั้น เจ้าอยู่ตรงนั้น เจ้าอยู่ทางนั้น อ้ายอยากถามคนไกล ในใจมีไผแล้วบ่ ถ้ายังบ่มี ให้ฟ้าวคืนมาไวๆ อ้ายยังท่าอยู่เด้อ อยู่เด้อน้องลา กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ ตั้งแต่จากอ้ายไป อ้ายยังท่ายังคอย เจ้าอยู่ตรงนั้น เป็นจั่งใดสำบายดีบ่ ก็คิดฮอดละน้อ คิดฮอดคนอยู่ทางนั้น เจ้าอยู่ตรงนั้น เจ้าอยู่ทางนั้น อ้ายอยากถามคนไกล ในใจมีไผละบ่ ถ้ายังบ่มี ให้ฟ้าวคืนมาไวๆ อ้ายยังท่าอยู่เด้อ อยู่เด้อน้องลา กะฮักน้อ คิดฮอดละน้อ กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ ตั้งแต่จากอ้ายไป อ้ายยังท่ายังคอย คันยังบ่มีไผในใจ อ้ายยังท่าอยู่เด้อ อ๋อ เพลงคิดฮอดคนไกลนะครับนะ เขียนเองแต่งเองโดยผมนายนิรัตน์ ปัดชาลีนะครับนะ หรือซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะก็ฝากทางช่อง YouTube นำนะครับนะซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่อง2กับซายคาเล็คคอร์ดนะครับนะ ทั้ง2ช่องเลยนะครับนะ ซายคาเล็คคอร์ดที่ซื้อนี่หมูเอาไปลงงานนะครับนะเอาไว้ลงงาน พอลงคลิปลงเพลงกับซายคาเล็คคอร์ดวงเล็บช่อง2นะครับนะมีพิมพ์เข้าไปเดี๋ยวนี้ครับผม ซอโซ่สระอา ยอยักษ์คอควายสระอาสระเอลอลิงไม้ตะคูหรือไม้เลข8นี่เนาะครับเนาะแล้วก็คอควายแล้วก็คอควายออ่างรอเรือการันตัววงเล็บชอช้างไม้เอกออ่างงองูเลข2วงเล็บนะครับค้นหาเลยครับเจอทันทีนะครับนะฝากกดติดตามนะครับนะ ให้บอกไปเลยทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์ของผมทั้งนั้นนะครับนะผมไม่ได้ไป เขียนเพลงให้ใครแต่งเพลงให้ใครร้องนะครับนะกูแต่งให้กูร้องกูนี่ ซื่อๆนี่นะสู้เปิดเป็นหยังหรือเปล่ากูบ่ได้ว่ามาขนาดมาเฮ็ดนำกูแน่กูว่านะกูไม่ได้บอกมาเฮ็ดนำกูจะคนแน่มาแน่มาไม่มีกูไม่เคย กูทำกูมาตลอดนะ ให้เข้าใจนะเห็นกูไปเอิ้นสูมาเฮ็ดนำกูอยู่บ่บ่ นะไปละบ๊ายบายหิวข้าว